ซึ่งจังหวัดนราธิวาสค่ะได้จัดการแข่งขันออฟโรดไทยมาเลเซียเชื่อมความสัมพันธ์กระตุ้นเศรษฐกิจและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ เทบริเวณหน้าตลาดกลางการเกษตรเพื่อการส่งออกจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เปิดการแข่งขันออฟโรดไทยมาเลเซียประจำปี 2566 ค่ะภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูและก็กระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากในการแข่งขันวันนี้ค่ะก็มีทีมออฟโรดจาก 5 จังหวัดเข้าร่วมนะคะประกอบด้วยจังหวัด songkhla จังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จากประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ
โดยการแข่งขันนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 5 รุ่นค่ะ ประกอบด้วยรุ่น Hardcore รุ่นคาริเบียน
อืม
รุ่น Light ทอไม่วิน แล้วก็รุ่น Standard ปีกนอก แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นแต่งสวยค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาส
อืม
แล้วก็ชมรมออฟโรดไทยมาเลเซีย แล้วก็ภาคีเครือข่ายค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน และก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ
นี่เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะน้องด้าถือว่าเป็นกิจกรรมแบบ
อืม
adventure โอ้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ขึ้นบนรถเลยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ นี่
ไปนั่งลองเองเลยว่ากิจกรรมออฟโรดเป็นมันพลือมันมีความท้าทายมากน้อยแค่ไหนเห็นบรรยากาศแล้วโอ้เสียวเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม น่าไปนั่งเชียร์นะคะ <chuckles> น่าว่าสนุกสนาน
ใช่เลยแต่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะได้เชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะระหว่างสองประเทศก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ ได้เห็นเด็กๆน้องๆหนูๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีหลายหลายรุ่นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ 5รุ่น
ใช่ก็ยังได้เห็นนะก็คือถือว่ามันเป็นกิจกรรมความท้าทายใครชอบอะไรที่มันท้าทายต้องไปร่วมกิจกรรมออฟโรดอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ
ค่ะ